สวัสดีครับลุงโอ๋โซล่าเซลล์นะครับคลิปนี้มาคุยกันเรื่องการตั้งค่าเครื่องอินเวอร์เตอร์ ยี่ห้อ MULLER นะครับขนาด 6,200 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันเลย หน้าจอแสงอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับแล้วก็ผมจะหาไปมุมที่ แสงสะท้อนน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดเราซื้อตอนนี้ผมตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วครับตั้งค่าเครื่องเรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อมาใหม่ ถ้าเกิดเราจะทำการตั้งค่าสวิตช์ด้านข้างไม่ต้องเปิดนะครับปิดไว้แล้วเราแค่จ่ายไฟ AC ไฟบ้านเข้าเครื่องนะครับ พอเราปล่อยไฟเข้าไปก็หน้าจอนี้ก็จะติดขึ้นมาเลยนะครับแล้วเราก็จะตั้งค่าตอนนั้นจะปลอดภัยกว่าตอนที่เราใช้งานอยู่นี้นะครับแต่อันนี้ผม แค่เปิดให้ดูว่าผมตั้งค่า ข้อไหนเท่าไหร่ไปบ้างนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นการตั้งค่าก็คือ กด Enter ค้างไว้ 00 ก็ข้ามไปนะครับ 01 ก็คือ Output นะครับให้เครื่องอินเวอร์เตอร์ดึง พลังงานจากที่ไหนผมตั้งเป็น SBU นะครับก็คือโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่แล้วการไฟฟ้าตามลำดับนะครับ 02 ก็คือการชาร์จ ไฟลงแบตนะครับผมมาตั้งที่สูงสุด 30 แอมป์นะครับเพื่อรักษาให้แบตเตอรี่ได้ใช้ นานครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่แบตเตอรี่เราขนาดเท่าไหร่นะของผม 120 แอมป์ผมว่าตั้งอยู่ที่ชาร์จลง 30 แอมป์นะครับสูงสุด 03 ผมตั้งเป็น UPS นะครับ UPS ก็คือช่วงแรงดันนะครับมันจะมีอยู่ 2 อย่างให้เลือกครับผมตั้งที่ UPS คือ 170 ถึง 280 นะครับ ไปข้อต่อไปข้อ 5 นะครับชนิดของแบตนะครับผมตั้งอยู่ที่ USE นะครับ USE ต่อไป 6 นะครับข้อที่ 606 ก็คือการ restart นะครับ เมื่อ overload นะครับเมื่อ overload เครื่องก็จะทำการ restart นะครับแล้วก็ปิดการใช้งาน 06 นะครับ 07 ก็เกี่ยวกับอุณหภูมินะครับหัวตั้งอยู่ที่ TTD ก็ถ้าเกิดอุณหภูมิสูงถึงค่าที่กำหนดเครื่องก็จะ restart แล้วก็ปิดการใช้งานนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ ก็ 09 ก็เป็น 50 เฮิรตซ์นะครับอันนี้ก็ข้ามไปเลย 10 นะครับข้อที่ 10 ก็ 230 โวลต์อันนี้ก็ผ่านไป ข้อที่ 11 ก็คือผมตั้งที่ UTL นะครับก็ ให้การไฟฟ้าชาร์จลงแบตเตอรี่ 2 แอมป์นะครับน้อยที่สุดเพราะเรา ช่วยประหยัดพลังงานนะครับเราไม่ต้องการใช้ไฟจากการไฟฟ้า ข้อที่ 12 ก็คือ 18 นะครับให้แรงดันแบตอยู่ที่กี่โวลต์นะครับถึงจะตัดไปใช้ไฟจากการไฟฟ้าผมตั้งอยู่ที่เมื่อแบตต่ำลงมาถึง 48 โวลต์ก็จะตัดไปใช้ไฟจากการไฟฟ้าเป็นการบายพาสนะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 เมื่อไร แบตแรงดันสูงถึงกี่โวลต์ถึงจะตัดกลับมาใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์หรือว่าโซลาร์เซลล์นะครับก็ ผมตั้งอยู่ที่ 54 นะครับ เมื่อแบตมาถึง 54 โวลต์ก็จะกลับมาใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ข้อที่ 16 ตั้ง OSO ก็คือชาร์จ จากโซล่าเซลล์เท่านั้นนะครับ ชาร์จลงแบตนะครับ ก็เราต้องการประหยัดพลังงาน เราก็ตั้งที่ OSO นะครับ ข้อที่ 18 ก็ตั้งอยู่ที่ BOF มือสั่นเลยนะครับ ตอนนี้จับกล้องอยู่ ข้อที่ 18 คือเสียงเตือนนะครับ ผมตั้งอยู่ที่ BOF นะครับ ปิดเสียงเตือนเหมือนที่เรากดนี้จะไม่ได้ยินเสียงกดนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งอีกข้อหนึ่งจะได้เสียงปีดปีดเวลาเรากดนะครับ จอแสดงผลครับข้อ 19 ก็คือตั้งให้ค้างไว้จอล่าสุดนะครับ TEP ผมเลือกข้อนี้นะครับ ข้อที่ 20 นะครับ เกี่ยวกับแสงไฟหน้าจอครับ ผมตั้งอยู่ที่ LON ก็ให้เปิดแสงไฟหน้าจอนะครับ ถ้าอีกข้อหนึ่ง LOF ก็จะปิดแสงไฟหน้าจอ ข้อที่ 22 ก็คือ alarm นะครับ ผมตั้งอยู่ที่ AON AON ข้อที่ 22 ก็คือเสียงเตือนนะครับ เมื่อไฟหลักมีปัญหาก็จะมีเสียงเตือนให้เราทราบนะครับ อันนี้ก็ตั้ง alarm ไว้เราจะได้รู้นะครับ ว่ามีปัญหาเครื่องก็จะร้องเตือนให้เราได้รู้ ข้อที่ 23 ผมตั้งเป็น BYD นะครับ ก็คือ Overload นะครับ ถ้าเกิดมีการ Overload จะไม่ต้องให้ bypass นะครับ BYD ไม่ต้องให้ bypass ถ้าอีกข้อหนึ่งก็จะให้ bypass นะครับเมื่อ overload ข้อที่ 25 ก็คือการบันทึกค่านะครับ ค่าผิดพลาดอะไรผมตั้งอยู่ที่ FEN ก็ให้บันทึกนะครับ มีค่าผิดพลาดอะไรก็ให้เครื่องบันทึกไว้ ข้อที่ 26 ตั้งอยู่ที่ 58 โวลต์นะครับ ก็คือ แรงข้อที่ 6 แรงดันชาร์จนะครับ ข้อที่ 6 มีแรงดันชาร์จ ก็คือแรงดันที่เราชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ ข้อที่6ผมตั้งที่ 58 ข้อที่ 26 นี้ต้องมากกว่าข้อที่ 27 นะครับ นี่สังเกตดูนะครับ ข้อที่ 27 นี้ผมตั้งที่ 57 โวลต์ก็คือให้เครื่องรักษาแรงดันแบตอยู่ที่เท่าไหร่ครับคือนี่คือแบตเต็มนะครับ 27 นี่ก็คือแบตเต็ม ก็ เต็มแล้วเครื่องก็จะไม่ชาร์จลงไปแล้วนะครับ แต่ข้อที่ 26 นี้ต้องมากกว่าข้อ 27 นะครับ เพราะว่าแรงดันมันชาร์จลงไป นี้กลับมาหน้าจอหลักอีกแล้วนะครับเอากดมาอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ไปถึงข้อ 27 แล้วครับ เกือบจะหมดแล้ว กลับไปข้อ 27 ข้อ 27 ก็จะต้องน้อยกว่าข้อ 26 นะครับ นี่ 27 ก็ 57 นะครับ ไปดูข้อ 26 ข้อ 26 58 นะครับ เพราะเป็นแรงดันชาร์จเข้ามา อันนี้ก็คือแบตเต็มนะครับเอาพูดง่ายๆก็คือแบตเต็ม ไปข้อ 29 ข้อ 19 ก็คือแบตต่ำถึงกี่โวลต์ให้ตัดการใช้งานนะครับ ผมตั้งอยู่ที่ 46 นะครับ ของผมเป็นแบต NMC นะครับ120 แอมป์นะครับ ก็ ระบบ 48 โวลต์ผมกดไว้เดี๋ยวมันจะกลับไปหน้าจอนู้นนี่ 29 เมื่อ 46 โวลต์เมื่อไหร่ก็จะตัดแบตเตอรี่ออกจากระบบนะครับ ข้อที่ 30 ถึง 36 นี้ก็จะเป็นการปรับ สภาพของแบต น้ำนะครับแบตตะกั่วก็ข้ามไปเลยครับก็ไม่ได้ใช้แบตตะกั่วนะครับ ก็มาอีกข้อนึงก็คือข้อที่ 37 นะครับนี่ 37 ก็ต้องตั้งเป็น off นะครับ 37 นี้เกี่ยวกับระบบ on grid นะครับ ถ้าเกิดเราตั้งเป็นอีกข้อหนึ่งเป็น HYD นะครับก็จะเป็นการ on grid นะครับแต่ก็แนะนำให้ตั้งเป็น OFF ตั้งเป็น off ไว้ก่อนนะครับข้อที่ 37ก็มีประมาณนี้ครับอันนี้กลับหน้าจอเดิมอีกแล้ว ก็การตั้งค่าเครื่องก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับนี่ ก็ที่ผม ก็ไม่จำได้ไม่หมดทุกข้อครับแต่ว่าผมปริ้นแล้วก็แปลจากภาษาอังกฤษมาจากคู่มือแล้วปริ้นมาใส่กระดาษนี่แผ่นนี้นะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดไป ผมก็มองกระดาษนี้ไปนะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากได้ แผ่นชาร์ตนี้ก็ สามารถทักเข้ามาในไลน์ได้นะครับผมสแกนไว้ในเครื่องมือถือแล้วนะครับ ก็ทักมาอะไรเดี๋ยวจะส่งให้นะครับก็ อ่านได้ชัดนะครับหรือว่าจะแคปหน้าจอนี้ไว้ก็ได้นะครับถ้าเกิดมองชัดถ้าเกิดมองไม่ชัดก็ ทักมาในไลน์ได้นะครับอยู่ท้ายคลิปนะครับ โอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เลือกซื้อ เครื่องอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับแล้วก็พยายามศึกษาการตั้งค่าอยู่ ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ถาม หรือว่าปรึกษาอะไรก็ถ้าเกิดรู้ก็จะช่วยตอบให้ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงโอด้วยนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ